ไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยงอมันตรงขึ้นไปดียาวแล้วมันก็
พื้นที่ใต้ร่มไม้ใหญ่กว่าสามไร่ของลุงไรสุพรรณชาวตำบลแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่สีเขียวขจีของต้นผักกูดผักป่าที่กลายเป็นผักพื้นบ้านด้วยแนวคิดที่มองการไกลของลุงไร ผักกูดเป็นผักพื้นบ้านที่ปัจจุบันเริ่มมีผู้บริโภคมากขึ้นแต่เดิมรู้จักกันในระดับชาวบ้านที่นิยมนำมารับประทานกันเอง เป็นพืชในตระกูลเฟิร์นที่หาได้ตามป่าธรรมชาติเมื่อเริ่มมีผู้นิยมรับประทานกันมากลุงไรจึงเห็นว่าน่าจะนำมาสร้างอาชีพได้จึงนำพืชป่าชนิดนี้มาจากป่าบ้านป่าเดงเพื่อทดลองปลูกในดินของตัวเองเป็นคนแรกของจังหวัดเพชรบุรีก่อนที่จะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงชีวิตของลุงไรและครอบครัวมายาวนานถึงหกปี
อย่างนี้จะได้กำนะคุณลุง คือเก็บบ่อยๆนี่คือชำนาญแล้ว
ก็มองแล้วว่าของพวกนี้ มันขายได้ ก็ลองดู ทำไปเรื่อยๆขายกำละสิบบาทขายตั้งก็ ได้วันหนึ่งสามสิบสี่สิบจนสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งจน จนไปยุดเอาสองพันฟาต่อหนึ่งวันนะ
อืมอืมแต่หนึ่งวันแล้วคุณลุงนำนำสายพันธุ์ผักกูดนี่มาจากไหนคะที่แรกเลยอะ
ต่อหนึ่งวัน มาเอามาจากป่าเดง ของอำเภอแก่งกระจานเหมือนกันแต่ว่าตำบลป่าเดง
อืมก็ถือได้ว่าในแก่งกระจานนี่มีคุณลุงเจ้าแรกเลยที่นำผักกูดมาปลูก
เพชร มาหมายถึงเพชรบุรีอ่ะ ลุงคนเดียวเลย
การดูแลต้นผักกูดไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพียงแต่เปิดน้ำที่ต่อด้วยหัวสปริงเกอร์ก่อนจะเก็บยอดเพราะน้ำจะทำให้ยอดผักกูดมีความสดน่ารับประทาน
ยอดใหญ่ๆพวกนี้
อีกทั้งการเปิดน้ำยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นผักกูดรวมถึงต้นไม้อื่นๆที่ปลูกไว้เพื่อให้ร่มเงาเนื่องจากธรรมชาติผักกูดเป็นพืชที่ชอบอยู่ในที่ร่มมากกว่าที่มีแสงแดดจัด
ต้องอยู่ในที่มีเงาร่มไม้ร่มกล้วยเล็บมือนางเงาะทุเรียนอะไรมันอยู่ด้วยกันได้
อืม
แต่จะต้อง ที่ดินของเราเนี่ย จะต้องมีสายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นเราวีน้ำทุกวันนะ ผลไม้ยืนต้นพวกนี้มันจะแฉะมันจะเฉาตาย เพราะว่าน้ำมันไม่ซึม
อืม
ลงไป
ค่ะ
ที่นั้นที่ดินเราเนี่ยจะต้องมีสายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีดินแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ผักกูดสามารถประกอบเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูอย่างเช่นยำผักกูดที่มีส่วนผสมของกุ้งและปลาหมึกที่เห็นอยู่นี้ก็เพียงพอที่จะเชิญชวนให้ผู้พบเห็นอยากลิ้มรสของความสดกรอบหรือจะนำไปผัดน้ำมันหอยทำแกงส้มผักกูดหรือรับประทานสดๆกับน้ำพริกก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง ไม่เพียงแต่คุณค่าของโปรตีนที่อยู่ในผักกูดเท่านั้นแต่ผักกูดที่ออกจากไร่ของลุงไรยังเป็นผักปลอดสารพิษอีกด้วยเพราะที่นี่ใช้ปุ๋ยหมักที่ทำเองบำรุงต้นผักกูดจึงไม่แปลกที่ทุกๆวันจะมีลูกค้ามารอซื้อผักกูดของลุงไรถึงในไร่
คุณลุงเก็บเลย